หนึ่ง มันจะอัด โอเคมันอัด สามวิแล้ว
มา
เดี๋ยวให้มันส่องก่อน ปึ๊บ นี่ ไซโทพลาซึมสีฟ้ามันก็เห็น ไหน ไหน อ่าระบาย เซลล์พืช ขึ้นไหม เห็นไหมผนังเซลล์สีเขียวมันขึ้นมาเลยเนี่ย
สวย
ดูสิ
อีสั่ง
นี่เฮ้ยได้แล้วเห็นไหมมันเป็นสีที่เธอ
วิ เฮ้ยสวยจั ง
มันอ้าว
กูสว่างงาม
ไหนเราไปแล้ว
กูขออันนี้ด้วย กูขออันนี้ด้วย
นี่
กบเรา
เห็นไหม
อุ้ยงามพี่
กบเหลา
มันก็จะเป็นสีที่พวกเห็นสีที่พวกเธอระบาย
กบเราล่ะ
เป็นสามมิติ
สวยแท้ กูขออันนี้ล่ะ
นี
อุ้ย
่
สวยมาก อุ้ยเห็นอย่าง คือขี่แล้วก็ไอ้เหี้ยมันไส้กรอกเลยอ่ะ
อุ้ย เออมันไส้กรอกเลย มันเป็นสีพวกเธอระบายสีอะไรมันก็จะขึ้นสีนั้น
อุ้ย
เรียงไกล
หาไปแต่งรูปไป ใส่ฟิลเตอร์แต่งรูป
สวยไหม
เดี๋ยวนะ
จริงๆเอารูปเท่ๆก็ได้นะ ถ้าเราจะเข้านิเทศ
ดึงมาแล้ว
บ่ได้เขายังแล้วแล้วเห็นทรงเป็น
อ๋อทำไมไม่ขึ้นชมพูสะท้อนแสง
นี
คนละ
่
ตามมันห่าง
สะท้อนแสงอยู่นะ เห็นไหม ชัดเลย ผนังเซลล์สีเขียว
ทำไมแสงไม่แยงเข้าตาครับไม่ว่าสะท้อนแสง
ไม่เห็นน้องยังไม่ขึ้นเลย
มามาแล้ว
กลมๆนี้มันคืออะไรเหรอ
เนาะสีสันสดใสมากเลย
ผมยืมยืมเล่นเกมได้ไหมครับ iPad
กลมๆคืออะไรกลมๆคือก็คลิกเข้าไปดูก็คือนิวเคลียสนั่นเอง
ของเราสีสันสดใสมากเลย
ไอ้สีเหลืองๆสีเหลืองๆก็คือ Golgi apparatus ชื่อบอกเฮ้ยถ้านักเรียนรู้อะไรเห็นอะไรนักเรียนก็เขียนลงไปด้วยว่ามีไหม มาดูกลุ่มกลุ่มไหนดี
นี่ดูกูดูกูบอกมา
อยากดูอยากดูของใครดูของตัวเอง ยังระบายไม่เสร็จดูนะมันจะขึ้นมาเป็นเป็นไอ้ระบายไม่เสร็จไหม
อ้าว
เออจริง ๆ ด้วยอ่ะ ระบายไม่เสร็จมันก็ขึ้นมาเป็นไอ้นี่
อ๋อ
เห็นไหมระบายได้แค่ไหนมันก็ขึ้นแค่นั้น อืม
บักกาสมงัว
เบสครูครับวัฒนาบอกว่าถ้าถ้าสองหน้ามันจะเป็นณเดชน์
เอ้า
ไม่รู้จริงป่ะ
กันเดชตัวโน่
ณเดชน์
เออ เอา ณเดชน์
นี่ของเขาก็ระบายสวยดีนะ
นี่เลี้ยวครับณเดชน์ระบายเองกับมือ เขาจะผ่านที่
เออ สวยนะ
เออแบบมึงคนโง่ โอ้ไม่ ลีน่าจังด่าจินตลาว่าจินตลาโง่
เอ็ม
อืม แอบมาส่อง แอบมาส่อง
คุณพี่อยู่ คุณพี่ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เออ
ไม่สวย
อันนี้น้ำตาลไหม
ดู
อันนี้น่าจะเอาเป็นน้ำตาล
ไม่แล้ว